ที่ได้สม
หันมามองหน้าชั้นหน่อยค่ะหันมามองหน้าชั้นหน่อย หันมามองหน้าชั้นหน่อย จะเป่านกหวีดก็ใช่ที่เดี๋ยวเรียกว่าระดมพล ขอขอบคุณ ที่ทำให้คนแก่มีความสุขช่วยปรบมือให้ตัวเองหน่อย ขอถามพิธีกรหน่อยจะให้เวลากี่นาที พูดสั้นก็ได้พูดยาวก็ได้
สิบห้า
ไม่เชื่อถามไพฑูรย์ดูสินู่นนักประพันธ์ใหญ่ยืนอยู่กลางห้อง จะสู้ไพฑูรย์หน่อย ก่อนอื่น ขอสวัสดีครั้งหนึ่ง ในรอบปี หลังจากน้ำท่วมใหญ่มา หวังใจว่าทุกคนคงจะมีความสุข และก็ปลอดภัยจากน้ำท่วมแล้วครูคนหนึ่งละ ที่สูงแปดสิบเซนในบ้าน เกือบจะลอยคอเลยค่ะ ตอนนั้นปิดโทรศัพท์ก็ดึงสายออกแล้วทิ้งบ้านเลย ตามหากันใหญ่เลยว่าครูอยู่ที่ไหนขอขอบคุณเสียงตามสายที่ตามหา คุณสวงสุดาเพื่อนครูที่คบมาตั้งแต่ปานพันธ์โทรไปถามลูกสาวว่าคุณแม่อยู่ไหนเป็นไงบ้าง ขอขอบคุณออกอากาศตรงนี้เลยค่ะคุณสวง ที่ยังรักและคิดถึง ส่วนคนอื่นๆนั้นครูขอปิด แล้วก็ไม่บอกใครเลย ออกจากบ้านหลังจากที่ใส่กุญแจขังน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว และบัดนี้ก็ซ่อมสร้างใหม่เรียบร้อยแล้วได้บ้านใหม่หนึ่งหลังสบายๆบ้านครูอยู่แจ้งวัฒนะสิบสี่เป็นแหล่งที่ใกล้กับคลองประปาและคลองเปรมประชากร อันนี้คือเล่าเรื่องส่วนตัวซะก่อนว่า ถ้าคนเราเข้มแข็งและมีสติ จะยืนอยู่ในโลกนี้อย่าง สบายใจ ขอใช้คำว่าสบายใจเพราะชีวิตทุกคนต้องการความสบาย วันนี้ที่มายืนอยู่ที่นี่และนั่งบนเก้าอี้และที่ยืนอยู่ข้างเวทีทุกคนตอบได้ไหมคะว่าสบายใจที่สุดที่มาพบครูและมาพบเพื่อน ขอขอบคุณหัวหน้าที่เป็นฝ่ายจัดงาน ไม่ทราบว่า เขาฝืนคำครูหรือเปล่าเพราะครูทักว่าประโมทสมพงษ์จะเหนื่อยนะ แล้วก็ เห็นเขาไม่เหนื่อยนี่ โดยเฉพาะคุณมุกดาอยู่ตรงไหนคะ ไปแล้วเหรอคะ ไหนคุณมุกดา คุณมุกดา ติง สะพัด เหนื่อยไหมคะวันนี้ เหนื่อยค่ะ
คือหนูต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เพราะว่าที่ที่อยู่บนเวทีเมื่อกี้เนี่ย คือจริงๆแล้วต้องขอโทษด้วย เพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งที่บกพร่องบนเวทีเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่คือ คือสิ่งที่หนูเตรียมมาคือคำถาม เพราะและนอกนั้นนี่คือคือสดๆ คือสดๆบนนี้เลย เพราะว่า มันไม่มีเวลา เมื่อคืนก็เลยนอนตีสาม จริงๆแล้วอยากจะหลับด้วย ก็เลยขอก่อนตอนมาสเตอร์ถาวรร้องเพลงว่าถ้าไม่ได้แสดงก็จะหลับแล้ว ก็เลยขึ้นไปร้องเพลง ก่อน อันนั้นคือการแสดงนะคะ จริงๆหนูเป็นคนเรียบร้อย
ตบมือให้มุกดาแรงๆดังๆเลยค่ะ ถ้าไม่ได้เขาเราจะไม่สนุกเท่าวันนี้ และไม่ได้ย้อนหลังชีวิตไปเป็นเด็ก เดี๋ยวนี้พวกเราสี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ โอ้ยถึงก็ยังเจ็ดสิบเนี่ย แต่ครูนี่เลขเจ็ดแล้วนะคะ ส่วนครูที่ยืนอยู่ที่นี่ ยี่สิบแปดค่ะ แปดสิบสองนะคะปีนี้ ขอบคุณมุกดามากที่ทำให้พวกเราได้ย้อนหลัง ว่าความเป็นเด็ก คืออย่างไร ความเป็นผู้ใหญ่คืออย่างไร เมื่อกี้มีรุ่นปีหนึ่งสอง จบปีหนึ่งหนึ่ง ปีการศึกษาหนึ่ง ปีการศึกษาหนึ่งหนึ่ง ปีพศหนึ่งสอง เป็นรุ่นที่สูงที่สุดมากันสามคน ครูต้องนั่งประกบเขาอยู่ตรงนั้น เพราะว่าคนหนึ่งเพิ่งมาจากอเมริกา คนที่มาจากต่างจังหวัด ก็ขอบคุณ คนที่มาจากต่างประเทศก็ยิ่งขอบคุณใหญ่เลย ลงจากเครื่องเมื่อวานวันนี้มางานโรจน์เสรี ช่วยปรบมือให้โรจน์เสรีอนุสรณ์หน่อย ไม่น่าเชื่อเลยว่า เรารักกันได้ยังไง โรงเรียนก็ไม่มีแล้ว ตัวอาคารยังอยู่ตั้งอยู่ที่ถนนเอกมัย ระหว่างซอยสิบเอ็ดกับซอยสิบสาม ทางเข้าเดินเข้าไปก็เป็นประตู ขวามือเป็นรูปร่างสระน้ำอยู่หน่อยแต่ไม่มีน้ำ แต่บานประตูทุกบานมีกระดาษติดอยู่ทุกแผ่น เป็น งานของกรมบังคับคดี โรงเรียนโรจน์เสรีอนุสรณ์ที่เราเรียนอยู่นั้น ย้ายมาอยู่เอกมัย ขณะนี้อยู่ในคดีที่ศาล แต่ติดอยู่ที่กรมบังคับคดี แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตกลงกันได้ยังไง ตายกันไปบ้างก็เยอะ ขอเอ่ยนามหน่อยนะคะ อาจารย์ปิติของเราก็ไปแล้ว มิสแสงทองก็ไปแล้ว พี่สาวมิสแสงทองชื่อมิสสนอง คุณแม่ของป๊อป สหรัฐแดงเดชก็ไปแล้ว สรุปใจความว่าเป็นอนิจจังจริงๆ ทุกปีวันที่สิบธันวาคมพวกครูจะรักกันและพบกันที่โรงเรียนโรจน์เสรีอนุสรณ์ นั่งกินข้าวกัน ถามทุกข์สุขกัน พอผ่านมาเดือนธันวาคมที่สิบ ไม่เจอกันละ แต่วันนี้มาเจอกันที่นี่ ขอให้ครูซึ่งเป็นครูโรจน์เสรีและเป็นน้องๆทุกคน จงตั้งสติแล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพตามที่มีพละกำลังอยู่ พวกเราโรจน์เสรีถูกลอยแพ เมื่อพศสี่สิบกว่าๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆ เดี๋ยวนี้พศสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอโทษทีนะคะ เอ่ยชื่อหน่อย เมื่อวาน เมื่อวันศุกร์ ถ้าใครทันดูข่าวทางจอโทรทัศน์ ข่าวไทย พี บี เอส ก็ออก ช่องเก้าก็ออก มีการตัดสินคดีที่เป็นกรณีของผู้ทำให้โรงเรียนโรจน์เสรีล้มคว่ำขมำหงาย มีตัวบุคคลสักคนที่ครูจะเอ่ยชื่อนะคะ เพราะบางคนอาจจะทราบว่า เอ๊ะ เป็นยังไงไป ถึงได้เป็นอย่างนั้น โรงเรียนเราเป็นหุ้นส่วน การทำหุ้นส่วนลำบาก อาจารย์ปิติในโชคร้ายที่สุด อาจารย์เรียนในโชคร้ายที่สุด ทำที่โรงเรียนปานพันธ์ ปานพันธ์ก็เจ๊ง ทำโรงเรียนรุจิเสรีที่หลังโรงพักบางซื่อ เขาก็ยังอยู่ แต่ก็ไม่มีชื่อเสียง พอมาอยู่โรจน์เสรี ยี่สิบ ปี เจริญก้าวหน้าอย่างงดงาม และทุกคนจะพูดว่า ผมได้ภาษาอังกฤษอย่างดีมาจากโรงเรียนโรจน์เสรี ที่ได้ประกอบอาชีพทำมาหากินอยู่เดี๋ยวนี้ ช่วยปรบมือให้โรจน์เสรีหน่อย และเชื่อว่าทุกคนต้องมีความรู้สึกว่าเราดีเกินปทุมคงคา เราดีเกินกว่าโรงเรียนอะไรทั้งหมด เพราะคุณภาพคล้ายๆใกล้ๆกันกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียล ครูตามอาจารย์เรียวอาจารย์ปิติ และมาอยู่ที่โรงเรียนใหม่ได้ปีเดียวก็ออก ออกโดยมีเหตุผลส่วนตัวบางประการคืออยู่ได้ปีเดียว มองอนาคตแล้วว่าอุ๊ยจะไปไม่ไหว ตัดสินใจลาออกโดยที่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรรับประทาน โรงเรียนราษฎร์โรงเรียนเอกชนไม่มีบำนาญไม่มีบำเหน็จ ไม่มีเงินเดือนกิน เพราะฉะนั้นคณะครูที่ออกจากโรจน์เสรีบางคนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความสามารถมีปริญญา ก็ยังไปประกอบอาชีพตามโรงเรียนต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้การศึกษามันเปลี่ยนยุคนะคะ สรุปใจความว่าโรจน์เสรีมีแต่ชื่อ แล้วก็มีแต่เสียง แต่ยังมีเกียรติยศอยู่ค่ะจงภูมิใจในเกียรติยศที่เราได้รับอยู่เดี๋ยวนี้ ต่อไปนี้จะเข้าประเด็นนะคะว่าขอขอบคุณทุกรุ่น นับไม่ถูกว่าครูกินข้าวจากพวกเราเด็กกี่รุ่นแล้ว ครูรับสารภาพว่าเป็นศูนย์กลางคนหนึ่ง ที่เด็กคิดถึง พอคิดถึงก็โทรหาแล้วก็กินข้าวกันเริ่มตั้งแต่กินจุดเล็กๆภัตตาคารจันเพ็ญ หลายรุ่นก็กินอยู่ที่นั่น ร้านอาหารสวนอาหารแถวแถวถนนรามอินทรา ก็กินกันที่นั่นเจอมุกดาก็ที่นั่นนั่นแหละ ร้านอะไรยังนึกไม่ออกซะละ
ระเบียงไม้ค่ะ
ระเบียงไม้กับที่ระเบียงไม้
ระเบียงไม้
สรุปว่าวันนี้เรากินโรงแรมกันนะ ปกติ
กินข้างทางค่ะ
อุคเดชหรือเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นคุณโอลานไหนโผล่หน้าให้คนรู้จักหน่อยค่ะคุณโอลานเป็นคนหาสถานที่ค่ะคุณโอลาน เป็นคนหาสถานที่ค่ะเพราะเขาทำงานในละแวกนี้ละแวกสุขุมวิทนี่แหละ สรุปใจความว่าเป็นคนหาสถานที่แต่กำลังอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่คุณโอลานซะแล้ว กลายเป็นคุณปราโมทและคุณสมพงษ์ขอเสียงดังๆค่ะสำหรับคุณปราโมทและคุณสมพงษ์ ส่วนประธานรุ่นแต่ละปี จะขอนับไล่ไปนะครับปีหนึ่งห้าปีหนึ่งหกปีหนึ่งเจ็ดเมื่อกี้มีซองปีหนึ่งเก้าด้วยนะไม่รู้ใส่ลูกระเบิดไว้หรือเปล่า ในปีหนึ่งเก้า เนี่ยอุตส่าห์มีพ็อกเก็ตมันนี่ให้ครูซะอีกนะ เพราะครูไม่มีเงินเดือนรับประทานค่ะขอบคุณอย่างสูงแทนคุณครูทุกคนด้วยค่ะ ยังอุตส่าห์มีน้ำใจไมตรี และที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ ไปทำเสื้อสีแดงสีเขียวสีโรงเรียนมาใส่กันเป็นโก้ไปเลย อะไรจะขนาดนั้น จนกระทั่ง เรากลายเป็นนักเรียนไปสมพงษ์นุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อพละตัวหนึ่ง คุณมุกดาแต่งตัวเป็นนักเรียนโลดเสรีสวยงามเฉียวปรบมือให้หน่อยค่ะนักเรียนคนสวยของโลดเสรี
ขอโทษนะคะ คือแย่มากๆเลย พอพูดถึงเรื่องเสื้อเรื่องชุดเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วชุดนักเรียนเนี่ยได้มาด้วยความยากลำบาก ชุดนักเรียนเอื้ออาทรเนี่ยนะคะ ชุดนี้ได้มาด้วยความยากลำบาก ก็คือ กระโปรงเนี่ย เพิ่งสำเร็จได้มาเมื่อเช้านี้ต้องขอขอบคุณ ลูกสาวร้านขายโจ๊กหน้าปากซอยหมู่บ้านนะคะที่กรุณาให้ขอยืมมาส่วนเสื้อนักเรียนนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊จูธนิดาที่ไปซื้อมาจาก บางกะปิเมื่อเช้าต่อราคาสุดๆได้สองร้อยหกสิบห้าบาทนะคะที่ไม่มีปักเลยอย่างเงี้ยค่ะ ชุดนักเรียนเอื้ออาทรถุงเท้านี้ของหลาน ทั้งตัวมีแต่เสื้อในกางเกงในที่เป็นของตัวเองค่ะ
เพลงไม่ลงทุนเลย โอ้ไม่ลงทุนเลยนะ
เดี๋ยวนะคะมีเสียงแทรกขึ้นมาอีก อ้าวสรุปใจความว่า หาเสื้อมาใส่เพื่อให้ภูมิใจว่าโรจน์เสรีอยู่ตรงกระเป๋าตรงหัวใจของเราจริงๆขอเสียงปรบมือสำหรับคำว่าโรจน์เสรีที่เป็นกระเป๋าอยู่ที่จิตกับเสื้อ และเอาไปเป็นที่ระลึก ทีนี้ขอเรียนถามสักหน่อยเถอะครับค่าใช้จ่ายเอามาจากไหนกันเอ่ย ตั้งแต่คุณประโมทคุณสมพงษ์หรือคุณอะไรที่เป็นคณะกรรมการหรือประธานรุ่นทุกรุ่น ครูขัดคอเขาครูขัดคอเขาด้วยเหตุผลว่า ถ้าทำงานใหญ่ระวังนะ ต้องระวังสักหน่อยเพราะต้องควักกระเป๋า จริงละทุกคนทำด้วยใจอาสานี่จิตอาสาทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ทำมาเนี่ย แล้วก็เอ่ยชื่อไม่ถูกว่าเป็นใครบ้างแต่ขอขอบคุณจริงๆบอกได้คำเดียวว่าขอขอบคุณอย่างสูงสำหรับการจัดงานรำลึกถึงพระคุณของครูและรักเพื่อนๆครูขอจบตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ